สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสลับในที่ในช่องนะครับชัยดวงเฮงทุกๆท่านกันเลยมาแล้วนะครับสลับในนะฮะมาสรุปรวบรวมนะฮะทั้งนะครับหลากหลายสูตรนะที่ลงให้ไปก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นสูตรหวยในวันนะครับในวันศุกร์เนาะอ่านะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับสูตรที่เปรียบเทียบเลขเหมือนกันนะหวยวันศุกร์นะครับทั้งสามสูตรเลยนะครับทั้งสามสูตรนะครับจะมารวบรวมกันนะฮะหรืออาจจะเป็นในสูตรที่เปรียบเทียบกันเลขที่ออกเลขเบิ้ลเลขหามนะครับที่ได้ดูกันไปก่อนหน้านี้นะครับส่วนนะครับในคลิปนี้ก็จะมาดูในสูตรนี้ด้วยเนาะเออซึ่งผมก็ทำหลังบ้านนะลงไปมันไม่เข้าพอไม่ลงปุ๊บมันก็อ่ะมันก็ยังมาเลขเด่นอยู่เนาะในตรงนี้นะครับนี่นี่หลักหน่วยนะสามตัวมาหนึ่งตัวสูตรนี้นะครับสูตรหวยลาวนะฮะสูตรเจ็ดแปดเก้านะครับเนาะอ่ะมาดูในล่าสุดแล้วก็สูตรเล็กวิ่งตัวเดียวซึ่งนั่นแหละนะครับก็มาสองงวดนะครับติดติดเลยไม่ว่าจะเป็นสองนะครับหรือแปดนะสูตรเล็กวิ่งตัวเดียว นี่ ล่าสุดนะพอลงปุ๊บ ตุดปั๊บสลักนะครับจะเข้าไหมอ่ะมาดูสูตรเลขวิ่งตัวเดียวก่อนนะครับก็จะเอาผลในงวดที่แล้วนะฮะก็จะเป็นนะครับในที่ในห้าศูนย์นะครับแปด หนึ่งหนึ่งสองนะครับสูตรนี้ก็จะใช้นี่ก็จะเป็นนะครับนำในหลักพันนะครับคูณด้วยเลขคงที่ ห้าหลักร้อยคูณเก้านะครับหลักสิบคูณแปด นะครับแปด ห้าเป็นสี่สิบ หนึ่ง เก้าได้เก้านะครับหนึ่ง แปดได้แปดนะครับเก้าบวกกันกับแปดเป็นสิบเจ็ดได้เจ็ดวิ่งเจ็ดตัวเดียวไหมนะครับสลับในล่าสุดนะฮะสูตรนี้จะเข้าเป็นสามงวดติดๆไหมเจ็ดรอดูนะฮะหรือจะมาดูในสูตรนี้ด้วยนะครับสูตรนี้นะครับก็แปด สองนะมาแปด หนึ่งนะครับก็หลักสิบก็มาเลขเด่นอยู่เนาะหลักหน่วยก็มาเลขเด่นแต่มันจับคู่กันก็ไม่ติดนะครับมาดูล่าสุดนะฮะสำหรับในสูตรนี้ เอาผลในงวดที่แล้วนะครับนี่นะหันหลักสิบนะฮะนำในหลักพันคูณห้าหลักสิบนี่ก็จะคูณ หลักพันคูณห้าหลักร้อยคูณเก้าหลักสิบคูณแปดแบบห้า แปดเป็นสี่สิบ หนึ่ง เก้าได้เก้าเนาะหนึ่ง แปดได้แปดนะครับ เก้าบวกกันกับแปดเป็นสิบเจ็ดนะเพิ่มแต้มไปก็จะเป็นแปดนะส่วนในหลักหน่วยนะฮะก็นำในหลักแสนคูณห้าหลักหมื่นคูณห้ากับเก้านะครับหลักพันคูณเก้า ห้า ห้าเป็นยี่สิบห้า ศูนย์คูณห้าได้ศูนย์ นะครับศูนย์คูณเก้าก็จะได้ศูนย์นะฮะแปด เก้าเป็นเจ็ดสิบสองก็จะบวกกันห้าบวกกันกับสองเป็นเจ็ด ส่วนแบบเพิ่มแต้มแล้วก็ลดแต้มนะครับเจ็ด แปด หก เจ็ด แปดนะฮะ หลักสิบนี่ก็จะเป็นที่ในเจ็ด แปด หลักหน่วยเป็นหก เจ็ด แปดนะครับสำหรับในสูตรนี้เนาะ อ่ะก็ขอให้โชคดีนะก็เลขวิ่งตัวเดียวก็มีเจ็ดนะครับในตรงนี้ก็มีเจ็ด อ่ะมาสรุปโดยรวมเลยนะครับในแต่ละสูตรนะครับเนาะสูตรนี้นะฮะวิ่งเจ็ดนี่ก็ เลขวิ่งตัวเดียวให้เจ็ดจับคู่เป็นเจ็ดหกเจ็ด เจ็ดเจ็ดแปดนะครับแปดหก แปดเจ็ด แปดแปดนะครับแล้วก็ในสูตรหวยในวัน ศุกร์นะฮะสูตรหวยในวันศุกร์
ก็จะมีในวัน
สูตรหวยเด่น เลขวิ่งเลยก็จะเป็นในที่ในหกเจ็ดแปด เลขวิ่งวันศุกร์หก เจ็ด แปด ครั้งล่าสุดที่ให้ไปหกเจ็ดแปด เจ็ดสองแปดเก้า เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดหกแปดอืมใกล้เคียงกันนะ ครั้งก่อนให้ไปหกเจ็ดแปดมาเจ็ดสองแปดเก้าอืมมาทั้งบนทั้งล่างเลยเนี่ย ก็ถ้ามันสลับกันอยู่ในตรงนี้แหละเนาะแล้วก็สูตรหวยวันศุกร์ สามสี่ วันศุกร์ก็จะเป็นในที่ในสาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สองนะครับหวยวันศุกร์ เลขวิ่งนะฮะแล้วก็สูตรวันศุกร์เจ็ดสี่สอง เจ็ดสี่สองในเลขตายตัวเนาะนะครับเลขหวยวันศุกร์ เพราะว่าครั้งก่อนไม่ไม่มานะครับ ส่วนในเลขที่เลขเบิ้ลนะฮะเลขเบิ้ลเลขหามนะเลขเด่นๆที่มาเยอะเลยก็จะเป็นในที่ในเก้านะครับรองก็สอง สี่ เด่นเก้า รองสองกับสี่ ตัวรองอีกก็หนึ่ง สาม ห้าอืมนะครับ แล้วก็ตัวถ้าเก้ามานะครับถ้าเก้าแต่เก้าเน้นเน้นเก้าแล้วกันนะครับเนาะอืม วิ่งเก้าลูกเก้าในวันนี้นะครับสถิติมาเยอะมากเลยนะครับเก้าเนาะลองสองกับสี่นะครับถ้าเก้ามาอยู่ในสูตรไม่มีเลยนะแต่มีสองนะครับเนาะสองก็จะมีในที่ในสอง สี่ สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง สาม สี่นี่ก็อยู่ในนี้มีสี่นะสี่ สี่ หนึ่งที่น่าสนใจสี่ หนึ่ง สี่ สอง สอง สี่ นะฮะ สี่ เจ็ด สี่ หก สอง เจ็ด นี่แหละนะครับเนาะ ก็ดูแล้วเยอะไหมอ่าเน้นให้เหมือนในงวดที่แล้วแล้วกันนะครับเนาะเน้นสามชุดนะฮะเน้นสามชุด เน้นสามชุด ถ้าวิเคราะห์จากเลขวิ่ง เมื่อก่อนงวดที่แล้วก็วิเคราะห์จากเลขวิ่งในวันพุธเนาะหก เจ็ด แปด หก เจ็ด แปด แปดศูนย์แปดหนึ่ง ถ้าวิเคราะห์จากในหวยในวันศุกร์ศุกร์เลขวิ่งหกเจ็ดแปด ก็อ่ะสามตัวนะครับสามตัวก็จะมีนะครับในที่ในสี่ สี่เจ็ดนะครับ อ่าจดไว้เด้อนะครับก็จะมีสี่เจ็ด เด้อเด้อ ฝนกระตกบ่นี่ สี่เจ็ดคู่แรกแล้วนะครับ แล้วก็จะเป็นนะครับในที่ ในสองหก สี่เจ็ดสองหกสองเจ็ดนะครับ สี่เจ็ดสองหกสองเจ็ดสามคู่ในงวดนี้เน้นๆนะฮะยังไงก็ขอให้ถูกโชคดีเหมือนในงวดที่แล้วแล้วกันนะครับในที่หนึ่งแปดนะหรือใครเอาเลขเด่นตรงนี้อ่ะลองลองนำไปสลับลองลองนำไปจับคู่กันนะครับเนาะสลับในล่าสุดนะฮะสลับในสูตร นี้นะครับก็รวบรวมมาให้แล้วเนาะทั้งหมดนะครับก็เน้นให้แล้วเนาะสามคู่เน้นๆถ้าใครได้ดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปก็จะได้เข้าใจเลขเด่นตัวเด่นเป็นตัวไหนเสียเวลาดูนะฮะไม่กี่นาทีเพื่อวันหยุดของตัวท่านเองแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเนาะอ่ะฝนตกแห้งแล้วนะครับเนาะก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีเฮงๆปังๆแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ